ทริปนี้ช่อง BoosMook Twins จะพาไปเที่ยว Toy Story Hotel และที่ Shanghai Disneyland Resort ดูความอลังการของโรงแรมและ trick การถ่ายรูปกับตัวละคร
เราก็ถึง Toy Story Hotel แล้วนะคะ
ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าแล้วนะคะ ไปสิ
ตอนนี้เราก็เจอวูดดี้นะ วูดดี้นะคะ
นี่นะคะ Sunny Side Cafe
ถึงชั้นหนึ่งแล้ว อ่า เข้าห้องแล้วนะคะ
ว้าว เหมือนกับเป็นเลโก้หรือเปล่า นี่นะคะ ก็จะเป็นในห้องน้ำแก้วน่ารักมาก ตามมาเลยค่ะ
ก็กำลังหาห้อง
เดี๋ยวขอ ไปเลยค่ะ
เยอะมาก
เดี๋ยวเอาใส่เป๋าเลยนะคะตอนนี้ลายก็เป็นนี่ดิสนีย์นะคะ ลนไปหน่อยค่ะขาดเลย อืมอ๋อนี่สำหรับเด็ก
อ๋อ
ก็คือเป็นตาของวูดดี้กับบัสของบัส แล้วก็อันนี้เป็นของวูดดี้นะคะ
อืม เดี๋ยวเขาใส่
นิ่มมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเขาใส่เอง
เธอต้องเอาไปลองหัวถุงด้วย ถุงน่ารักมาก ได้เลยอ่ะ เอาไปช้อปปิ้งคือมีแก้วน้ำของ Toy Story นะคะ
อืม น่ารักมากเลยอะ
อืม กี
เป็นตัวอะไรนะ
หมาน้อยสปริงเกิลนะคะ
ยังไงบ้าง โอ้เป็นสวนข้างนอกเลยนะคะ
มีแก้วน้ำ เปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะคะ หาของกินที่ดิสนีย์ทาวน์ นี่ก็เป็น Sunny Side Cafe นะคะ วูดดี้น้อยด้วยนะจ๊ะ อ่า อันนี้ก็เป็นขนมน่ารักเลยอ่ะ เดินออกจากห้องมาแป๊บเดียวก็คือถึงเลยต่อข้างในคือสวยมากเฮ้ยเออสวยจริง เขาก็ให้ดูเมนูนะคะ อาหารเย็น
อาหารเย็นเอ่อมีค่ะ
เป็นคนจีน
Yes.
เขาเป็นคนจีน แต่เขาที่นั่งรอสำหรับเด็กนะคะ ก็ผู้ใหญ่ก็เข้าไปนั่งได้นะ เข้าไปดูทีวีได้พนักงานที่นี่แบบเวลาเขาจะเดินผ่านเราเขาจะ bye bye ทักทายตลอด มี Lotso Shop ด้วยนะคะ ในโรงแรมเลย ของเยอะมาก นี่นะคะเทพเจ้าแห่งทอนะ ไปดิสนีย์ทาวน์กันนะคะเออรถบัสมาแล้ว
อ่ารถบัสมาแล้วนะคะกำลังจะไปที่ดิสนีย์ทาวน์นะ นี่เราก็กำลังขึ้นรถกันนะ ตอนนี้เราก็ถึงดิสนีย์ทาวน์กันแล้วนะคะ
World Disney นะคะอันนี้ก็เวลาเราจะเข้าไปซื้อของก็ซื้อได้ในร้านนี้
นี่ก็จะเป็นรอบๆดิสนีย์ทาวน์ นี่นะคะ มื้อแรกในดิสนีย์แลนด์ นี่ก็กำลังสั่งอาหารอยู่นะคะ
เนี่ยอาหารจานใหญ่มากอ่ะ หิวไงเลยสั่งหลายอย่าง โหแน่เลยอ่ะ อันนี้ก็เป็นซุป ดี ไอ วาย นะคะ เป็นมาม่า อืม ก็เผ็ดอยู่อ่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่โรงแรม Shanghai Disneyland สวยมากเลย
โรงแรมดิสนีย์รีสอร์ท
ก็ดิสนีย์แลนด์เหรอ
โดย Mickey and Minnie นะคะ เราจะได้บัตรถ่ายรูปก็จากการที่เราทานอาหารในห้องอาหารลูมิแยร์นะคะ ห้องอาหารนี้จะจัดเป็นธีม Beauty and the Beast นะคะ แล้วก็เสิร์ฟเป็นบุฟเฟ่ต์ด้วย
น่ารักมาก
ทานอาหารเสร็จออกมาก็เจอเป็นกูฟี่นะคะ แล้วก็น้องพลูโตนะคะ น่ารักมากเลย แล้วมามานะคะ ถ่ายรูปเสร็จแล้วพี่กูฟี่ก็มีการแกล้งเดินตามด้วยนะคะ พนักงานต้องรีบเรียกกลับมายืนถ่ายรูปนะคะ สงสัยอยากจะกลับบ้านด้วยนะคะ
อ่าหมาม่า
Toy Story เดี๋ยวเราจะพักที่นี่สองคืนเลย เดี๋ยวต้องรีบนอนแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไปไปดิสนีย์แลนด์นะคะเช้าด้วย เพราะว่าเราได้ early ที่พักตื่นหกโมงเช้านะคะ เพราะคุณมุกบังคับตื่นนะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ ประมาณหกโมงครึ่งนะคะ outfit ดิสนีย์แลนด์วันนี้คนแรกนะคะ
สวยเลยนะคะคุณบุตร
อันนี้ก็คือได้มาจากดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงเลยนะคะ
อันนี้นะคะนี่ไซต์คาเฟ่นะคะสำหรับทานอาหารเช้า breakfast ต่างๆนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ Toy Story นี่ค่ะ
เออเขา friendly ดีเนาะ
ใช่ทุกคนก็คือเห็นเราหันมา bye bye เราด้วยนะคะ นี่เราก็ได้โต๊ะแล้ว นี่นะคะก็จะเป็นมุมอาหารเช้าแพนเค้กก็คือจะเขียนว่า Toy Story ด้วย โอ้โหอาหารเยอะอยู่นะทุกคนเป็นดาวด้วยนะคะ ถ้าเราอยากทานอะไรเราก็ชี้แล้วเขาก็จะตักให้เลย บอกยาวจะเกอ เนี่ยค่ะชอบน้องมาก น้องเอเลี่ยนเกียวนะคะ เกียวส้ม เดี๋ยวคุณบุตรไปตักนี่นะคะ มีเยอะเลย
เที่ยว Shanghai Disneyland พาเก็บเครื่องเล่นไฮไลท์ห้ามพลาด โซนฮิตและมุมถ่ายรูปต่างๆ เทคนิคการเล่นเครื่องเล่นไฮไลท์ได้ครบทุกเครื่องเล่นแบบสองรอบ
และ
วิธีได้รับ Early Entry หรือเข้าพักก่อน หนึ่ง ชั่วโมงได้แบบไม่ต้องเสียเงินเพิ่ม ไปเที่ยวด้วยกันนะคะ กับช่อง BoosMook Twins
ก็กำลังจะ unpack นะคะ
อืมถูกที่ได้มาตอนเช็คอินนะคะ เป็นอะไรเป็นยาสีฟันนะคะ อืมแล้วก็มีหวี อ๋อ อีกอันเป็นสีฟ้ากับชมพูนะ
คืนที่สองนะคะ ของต่างๆในดิสนีย์นะคะ Toy Story เทลนะคะ รูปตรงนี้ก็คือเป็นรูปที่ไม่เหมือนกันนะคะ ในแต่ละห้อง ว่าภาพเป็นภาพอะไรนี่ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นภาพแบบตอนเทของเล่นของแอนดี้ลงมาในนิสัยนะคะ ก็พักที่ Toy Story นะคะดิสนีย์เซี่ยงไฮ้วันนี้เราก็ใส่ชุด Toy Story ให้เข้ากับธีมโรงแรมนะคะ
มาทานร้านติ่มซำอีกร้านในดิสนีย์ทาวน์นะคะ อาหารน่ากินมาก มันร้านเดียวกันเลย อันนี้ก็มาแล้วนะคะซาลาเปา อันนี้ก็จะเป็นซาลาเปาหมูแดงนะคะที่เราสั่งมา โอ้ยร้อน ร้อนมาก เดี๋ยวดูไส้ข้างในให้ดู นี่เป็นหมูแดงนะคะ เรามาลองชิมกัน อืม อร่อยเลย ข้างบนกรอบๆ
เป็นรสที่น่า น่าทานมาก หนังกรอบ กรอบอร่อย
นี่นะคะเป็นน่าจะก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งทอด อร่อยมาก ไส้ไข่เค็มนะคะ
นัวมาก นี่เป็นเกี๊ยวกุ้ง เกี๊ยวกุ้งเลยปูข้างในเป็นกุ้งอย่างนี้ อืมอร่อยอ่ะมันๆอ่ะอืม เหมือนจะเป็นเบียร์นะคะแต่ว่า พอเทออกมา นี่เป็นชานมนะคะ นี่เป็นวานิลาทอดนะคะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ดิสนีย์ทาวน์นะคะ ในดิสนีย์ทาวน์ก็มี Pop Mart ไปเราก็จะเจอ Pop Bean เลยนะคะ น่ารักมาก ตามกติกาทำยังไงคะคุณบุตร
ก็เนี่ยเขาจะให้โหลแก้วมาอันขวดให้ได้ด้วยถึงจะได้จับ
เนี่ยเราก็เลือกแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็น limited edition นะคะ ที่มีเฉพาะที่นี่นะคะ มีเทคนิคอะไรคะ เทคนิคลับ
เขย่าแบบ
เนอะ
อันนี้แน่น อันนี้หลวม
อืม
ที่ที่จับได้คือถ้าแน่นจะออกมาเป็น secret
กำลังสมัครสมาชิกกันอยู่นะ
เราก็กำลังจะซื้อแล้วอย่างเยอะ ก็คือของที่เราซื้อแล้วนี่ เยอะมาก อยากซื้อเพิ่มนะคะหันไปแล้วเห็นอีกกล่องอยู่ข้างหลังนะคะใช่เดี๋ยวซื้อเพิ่มอาบูบูรุ่นโยคะ ที่นี่ก็คือทำดีแล้วก็ของเยอะนะคะ ตอนนี้นะคะคุณมุกก็มา ถ่ายรูปกับวูดี้นะคะวูดี้ มีกลิ่น อันนี้ของคุณแตงนะคะสองตัวคนละตัว
นะ ดูราคา คือซื้อตอนได้ของแถมอ่ะ เนี่ยเขาให้มาคนละตัวนะคะ ชื่ออะไรนะ แอนคุกกี้ปะ อุ้ยน่ารักอันนี้เกาะได้นะ ค่ะ ทุกคนคะตอนนี้เราก็จะ bye bye ดิสนีย์เซี่ยงไฮ้รีสอร์ทแล้วนะคะ
บริการดีประทับใจอาหารอร่อย
ก็ดีมากๆเลย แล้วเราก็แบบได้เข็มกลัดมาด้วย Cast Member เห็นเนี่ยเขาก็จะ 新年快乐 เลยก็คือ Happy Birthday เรานะคะ
แล้วก็วันแรกเราก็ได้เจอแบบกูฟี่กับชิปแอนเดลด้วยเนี่ยบริการดีมาก เดี๋ยวต้องมาซ้ำอีก
อย่าลืมติดตามช่อง BoosMook Twins นะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย